วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการดู monitor command ของ FreeBSD หรือว่า Linux นะครับ ก็จะไม่ต่างมาก FreeBSD แล้วกับ Linux แต่นี่ผมใช้ FreeBSD อยู่นะครับ ก็ตัวแรกเลยที่เราจะลองมาใช้ดูว่า โอเค ดูสถานะอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ผมจะใช้คำสั่ง systat นะครับ systat นะครับ เพื่อดูว่าเราดูอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้จะเห็นว่า user นี้ใช้ Service เอส เอ็ม บี ก็คือตัวแชร์นะครับ Samba Share นั่นแหละครับ ตอนนี้การดึงข้อมูลของเขากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ตอนนี้กำลังใช้ทรัพยากรของของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ user นี้ แล้วก็จะมี user นี้ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ user นี้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้า user เข้ามามันก็จะจะขึ้นมาว่าเออเราจะเห็นว่า user ไหนดึงข้อมูลหนักๆนะครับ เราสามารถมอนิเตอร์อย่างนี้ได้ อันนี้ใช้ของอใช้คำสั่ง systat นะครับ ทีนี้มันจะมีคำสั่ง systat ที่ดูอย่างอื่นได้อีก systat นะครับขีด iostat นะครับอ่าตรงนี้เราจะดูว่า โอเค performance ของอของดิสต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คืออธิบายว่าดิสที่หนึ่งดิสที่ศูนย์นี่เราไม่มีนะครับ อาจจะเป็นอ่าเป็น swap ดิสที่หนึ่งผมมีอยู่สองลูกสามลูกนะครับดิสที่หนึ่งเนี่ยผมมีประมาณสักสามสิบหกเทราไบต์นะครับดิสที่สอง สามสิบหกเทราไบต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดิสที่สามนี่ผมทำเป็น cache เป็น เอส เอส ดี นะครับ เป็น สี่ร้อยแปดสิบจิกครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าสถานะนี้เนี่ยคือการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ตอนนี้การโอนถ่ายข้อมูลระหว่าง disk นะครับ การถ่ายข้อมูลประมาณนี้ก็คือ transfer per second นะครับ คือการการโอนถ่ายข้อมูลต่อวินาที อันนี้คือ อันนี้เป็นเมกะบิต การการโอนถ่ายข้อมูลเป็นเมกะบิตนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะดูที่ตรงนี้มากกว่านะครับ เนี่ยหกสิบนะครับดิสตัวที่หนึ่ง ซึ่งผมทำรวมฮาร์ดดิสแต่ว่ามีสองก้อนตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็น cache เราก็ได้เห็นว่าเออตรงนี้ยังใช้น้อยมากนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เยอะอยู่ แสดงว่ามีคน query มาที่ฮาร์ดดิสหลักเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูอื่นๆนะครับ ทีนี้เราจะมาลองใช้คำสั่งนี้นะครับ ตัว systat iostat number แล้วก็ขีด สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันจะมีจะมีคำอธิบายอยู่นะครับว่าสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือ interrupt สมมติว่ามีไฟล์เสียเยอะๆ การ transfer เสียเยอะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ System ใช้แค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้มันจะมีข้อมูลนะครับ ตัวนี้เรามาดูว่าดิสตัวที่หนึ่ง ตอนนี้วิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ สามารถที่จะดูได้ว่ามันวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูมอนิเตอร์ประมาณนี้ได้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเมื่อกี้เราใส่ว่า สองจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้สมมติว่าผมอันนี้สอง สองวินาทีครั้งนะครับ สองนาที ถ้าผมใส่ หนึ่งจุดหนึ่ง มันจะเร็วขึ้นนะครับ ก็จะเห็นปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยข้อมูลต่างๆของ ดิส สามารถดูได้นะครับ กี่เมกที่มันวิ่งไปนะครับ ดูว่า ดิส ตัวไหนการทำงานของ ดิส นะครับ เป็นกิโลไบต์นะครับ อันนี้การ transfer อันนี้คืออการโอนถ่ายข้อมูล เป็นเมกะบิตนะครับ เราก็จะเห็นตัวเลขวิ่งต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยากอยากรู้ว่า systat เนี่ยมันมีมันมีข้อมูลมันมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็พิมพ์คำว่า man นะครับ systat systat man ก็คือเหมือน help นะครับ manual นะครับ เราก็จะรู้ว่าเออมันใช้คำสั่งอะไรบ้างอ่าอย่างเช่นคำสั่งนี้นะครับ พอดีผมอ่าเราต้องตรงนี้บอกคำสั่ง systat นั่นก็คือ interface นะครับ ก็คือตัวการ์ดแลนแล้วก็ match ด้วยอ่าเราจะเราบอกว่าเราจะเอาการ์ดแลนสมมติว่าเรามีหลายใบในเซิร์ฟเวอร์นั้น เราสามารถที่จะระบุได้อ่าเราจะใช้คำสั่งประมาณนี้นะครับอ่า อ่ะพิมพ์ไปเลยดีกว่าครับ systat ก็คือตัวนี้ if stat mat นะครับ ของผมชื่อเป็นการ์ดแลนชื่อ วี เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์นะครับ แล้วก็ขีด พี พี เอส นะครับ อ่าเราสามารถดูได้ว่าการ์ดแลนนี่วิ่ง traffic เท่าไหร่นะครับ มี traffic เข้ามาแล้วก็ traffic ออกนะครับ อ่าเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ man stat ใหม่นะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็ดูว่าตรงนี้นะครับ อ่าลองลองพิมพ์คำว่า load นะครับ systat sys systat แล้วก็เอ่อลองขีด load ครับอ่าอ่าถ้าโหลดก็น่าจะดูอ่าเหมือน systat ทั่วไปธรรมดาเห็นว่ามันตัวไหนที่มันดึงข้อมูลเยอะๆ ก็สามารถพิมพ์คำสั่งนี้หรือว่าพิมพ์คำสั่ง systat อย่างเดียวมันก็จะโชว์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาลองคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะดู process ได้นะครับ htop ใช้คำสั่ง top จะเห็นความแตกต่างระหว่าง top top จะก็จะเห็น <coughs> process ต่างๆของ ซี พี ยู ของ RAM อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาลองเปลี่ยนเป็น htop นะครับ htop ปุ๊บอ่ามันจะดูดูง่ายกว่านะครับ ก็จะเห็นว่าตัวไหนใช้อะไรยังไงนะครับ user ไหนเข้ามาใช้อะไรบ้าง <coughs> แล้วก็การใช้ Memory นะครับ อันนี้ใช้แค่สี่ สี่จิกเนี่ยก็สามารถดูได้ percentage ตรงนี้นะครับ การโหลดนะครับ อ่าตรงนี้สามารถดูได้ user ไหนเข้ามานะครับ อ่าสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ถ้ากด เอฟ สอง ก็ก็จะจะขึ้น Setup เอฟ สอง อ่าถ้ากด เอฟสอง จะขึ้น Setup ว่าจะให้คอลัมน์อะไรยังไงนะครับ ก็สามารถตรงนี้ได้นะครับ สามารถจัดได้นะครับ กด Escape ก็จะมาเหมือนเดิม ตรงนี้เราถ้ารู้ว่า process อะไรใคร transfer อะไรบ้าง ใครใช้อะไรหนักๆ ก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ใช้ htop ก็ประมาณนี้ครับ